TheChampion มวยไทย
ไปรู้จักกับใจชายกันก่อนครับฟอร์มหลังดีเหลือเกินครับใน3ไฟต์ของเขานั้นชนะ2แพ้1และก็เคยเอาชนะน็อกนักชกดีกรีแชมป์อย่างธงชัยสิงหเดชายิมมาแล้วนะครับในไฟต์ล่าสุด ปัจจุบันนักชกพม่ารายนี้นั้นวัย 27 ปีครับส่วนสูง 166 เซนติเมตร สังกัดค่ายมวย King of มวยไทยครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีวันชนะ King of มวยไทยเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน คู่นี้นั้นจะเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองประจวบคีรีขันธ์เลยครับ ทั้งสองค่ายนั้นอยู่ที่ประจวบเหมือนกันครับทางด้านดาวเด่นครับ จากสังกัดค่ายมวยกำนันลีนุปราณบุรีครับชื่อจริงชื่อนายพรชัยติ่งทอง จากหัวหินครับประจวบคีรีขันธ์ในวัย 30 ปีครับประธานโทษครับส่วนสูง 161 เซนติเมตร3ฟอร์มที่ฝากไว้ครับชนะ1เสมอ1แพ้1ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับทางด้านใจเพชรโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาครับ จากสังกัดค่ายมวยกำนันลีนุปราณบุรี ที่ประจวบคีรีขันธ์ครับ เช่นเดียวกับดาวเด่นครับลุยกันเลยครับได้น้องแว็กเพชรรัชพัฒน์ครับเป็นกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที
นี่นะครับไฟที่แล้วชนะธงชัยมาครับทางด้านใจชายวันนี้เจอแชมป์ครับ ถ้าชนะได้ไฟนี้ไฟหน้าจะมีคมเกียรติครับคุณหลีจริงครับแชมป์รุ่นนี้มีให้ปราบอีกหลายคนด้วยกัน
ต้นจัดครับ ทางด้านดาวเด่น ชั้นเชิงฝีมือดีครับเจ้าของฉายาเพชรฆาตหมัดมีดบิน เสียบด้วยขวาเข้ามาครับใจชาย
นี่ครับยกกาสูงครับเดินถึงตัวแทงเข่ามาโหนตัวขึ้นมาครับใจชายล็อกในแล้วเด้งซ้ายเอาละครับเข่าเริ่มทำงานครับ
ขวาจากทางด้านดาวเด่นตบด้วยซ้ายครับ เดินต้อนเลยครับใจชายทำไว้พยายามจะเขี่ยขาหน้า ไม่กลัวอยู่แล้วครับ ต่อยขวาแล้วต่อยซ้ายนั้นหลุดครับ ครับเริ่มจะจับทิศจับทางถูกแล้วนะครับทางด้านใจชาย
เดินถึงตัวตลอดครับต้องใช้ลูกเดินสู้กับลูกผิวของทางด้านดาวเด่น ครับใจชายเดินซ้ายคอยค้ำครับดาวเด่นพยายามผลักออก
ปักด้วยศอกซ้ายครับ ไล่เข้ามา ซ้ายค้ำเอาไว้ ถีบด้วยซ้ายจากดาวเด่นครับ
นี่ครับมีลูกจุกจิกครับดาวเด่น ใจชายไม่สนใจครับจะคว้าให้ได้ครับเตะซ้ายเข้ามาก่อน เดินจิตติดเดินจี้เดินต้อนครับ
วางด้วยแข้งขวาครับใจชาย ตามสไตล์เป็นฝ่ายเปิดเกมครับ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังจังหวะฝีมือของรุ่นพี่ครับวิ่ลำตัวมาอีกแล้วครับขวาตรงตัดลำตัวเข้าไปครับทางด้านดาวเด่น
ครับฉายาเพชรฆาตหมัดมีดบินครับ คอยหาจังหวะเอาเตะขวามาจากทางด้านใจชายดาวเด่นเกี่ยวแล้ววางแข้งขวาคืน
เต็มข้อครับ ครับมาอีกครั้งครับเกี่ยวได้แล้วยังไงแหมหลุดครับปล่อยให้หลุดมือไปครับ เอาละครับ กรรมการเบรกเกมทันที และตัดสินใจเตือนไปที่ทางด้านดาวเด่นครับโอ้โดนเตือนตั้งแต่หัววันเลยครับดาวเด่นถอยเยอะไปหน่อยครับ
นี่แหละครับจังหวะนี้บวกศอกขวาเข้าดาวเด่น จ่ายชายไม่สนใจครับเตะขวาเข้ามา ผิวได้ผิวไปครับจ่ายชายจะเดินถึงตัวอย่างเดียว
ทำซ้ายไว้ เดินหน้าปักด้วยศอกแล้วตีด้วยเข่าขวาเลยครับ ใจชายก็พยายามจะใช้วงในครับคอยเล่นงาน
เอาละครับก็มาถูกทางครับจ่ายชายเดินเอาละครับจับในพระเตะขวาเข้ามาเตะซ้ายมาครับโดนตัดทิ้งไป ไม่เป็นไรครับล้มได้ลุกได้ครับจ่ายชายลุกขึ้นมา
เดินหน้าอุ้ยดักศอกเลยครับ ดาวเด่น ศอกด้วยขวาอีกครั้งใจชายสัดแหน่ซัดด้วยแข้งครับ ย้ำเข้ามาอีกทีครับขวาเลยครับจังหวะตัดลำตัวของทางด้านดาวเด่นก็ยังคงทำงานต่อเนื่อง
นะครับรัดล่างมาจากดาวเด่นครับล็อกเอาไว้ก่อนกรรมการดึงตัวออกมาครับจ่ายชายเดินหน้าลุยต่อดาวเด่นเตะขวาจ่ายชายขยับแหก
ยังขวาไม่ได้ครับโดนทางด้านดาวเด่นดักด้วยหมัดชุดอีกแล้ว
นี่ครับจ่ายชายเดินยังจับในไม่ได้ วงในดาวเด่นคอยรัดล่างเอาไว้ครับ จ่ายชายลูดมาหาจังหวะแทงครับได้มาหนึ่งดอก แม่ก็ยังมีกำแพงตั้งมาจากทางด้านดาวเด่นครับ
แหมนี่ครับจะเชิงรับแบบนี้เนี่ย กรรมการรออยู่แล้วนะครับ เอาละครับทางด้านใจชายต้อนต่อวางด้วยแข้งขวา ดาวเด่นจิ้มลำตัวเอาละครับตีเลยครับโอ้โห อัดคามุมระฆังเลยครับทางด้านใจชายแล้วบรรเลงแบบไม่หยุดด้วยครับ
ผมมาเป็นชุดใหญ่ๆครับทางด้านใจชาย และที่สำคัญนี่ดาวเด่นไม่ค่อยโต้แบบนี้ก็น่าเป็นห่วงแทนครับถอยหลังไม่ได้ครับดาวเด่นใจชายก็จะชากมาหรือกระชากมาแล้วกระซวกต่อครับ
เจอจี้หนักๆเบียดแรงๆแบบนี้ครับเป่าปากเลยครับเอาละครับหุกซ้ายหลุดโดนเข่าขวาครับ โอ้แกตีหนักจริงๆครับทางด้านใจชาย
นี่ครับเจอมวยหายใจรถทุกความแบบนี้ดาวเด่นบอกว่าไม่ชอบครับ ถ้าชิงไหวชิงพริบนี่ยังพอทนครับครับดาวเด่นแกไปถอยหลังต่อยครับน้ำหนักมาก็เลยลงมาพอสมควร
มาครับดาวเด่นตบซ้ายแม่พยายามจะเลือกเคาะอยู่วงนอกครับแต่ว่าเจอคู่ต่อสู้เบียดหนักๆจี้ติดเร็วๆอย่างเงี้ยหมัดที่ว่าแน่เนี่ยออกไม่ได้ครับพี่น้อย
นี่นะครับเรียกว่าไม่มีช่องให้ต่อยครับ แค่ง้างมาในใจชายก็ถึงตัวแล้วครับเอาละครับดาวเด่นเป็นการบ้านข้อหนักข้อใหญ่ที่ต้องแก้ให้ได้ครับ
แต่ว่าหมัดชุดนี่ครับจิ้มลำตัวสลับเข้ามา ดาวเด่นเริ่มจะได้ความชัดเจนมากขึ้นเลยครับจิ้มตัดลำตัว จิ้มลำตัวอีกทีเอาแต่ว่าใจชายยังทนอยู่ครับต่อยได้ต่อยไปครับมา
โอ้นี่นะครับดาวเด่นต่อยมาได้มาเป็นชุดใหญ่ๆเหมือนกันใจชายจะคว้าไม่ติดเอาละครับถึงตัวครับใจชายล็อกในมาเสียบขวาเข้าไป
โอ้แต่ว่าพอถูกเกาะในได้เนี่ยคนละหนังคนละเรื่องเลยครับ นะครับสับด้วยขวาครับใจชายดาวเด่นยังทุบท้องต่อครับ
ครับดาวเด่นก็เล่นงานเป้าใหญ่ครับใจชายล็อกในได้ดาวเด่นแทงแล้วขวางใจชายจะแทงมายังติดกำแพงครับยังแทงไม่ได้
บดเข้ามาต่อครับแต่นี่ครับ แกก็ยังคงเลือกลำตัวของทางด้านใจชายอยู่นะครับดาวเด่น ยังแต่ว่ายังหยุดไม่ได้ครับ
พยายามต่อยลำตัวเตะซ้ายขึ้นมาจากใจชายปลายยกแล้วครับต้องเดินถึงตัวครั้งว่าใจชายยังพอมีเวลาครับ
ขวาเข้ามาครับใจชายดาวเด่นทุบอีกแล้วครับเจอซ้าย ไล่ตอนต่อครับ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับเอาละครับครั้งที่สองตามมาครับใจทางด้านดาวเด่นโดนเตือน
โอ้เน้นเชิงรับแบบนี้มีปัญหาแน่ครับ กับสไตล์ของเวทีแม็กซ์มวยไทยเราให้เครดิตกับมวยเดินครับกระชากกลับมาตีด้วยขวาครับ เอาละครับดาวเด่นตั้งกำแพงประคองเอาไว้ครับ
นี่นะครับประคองอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมีจังหวะฉายจังหวะโชว์ จ่าชายล็อกในมาเสียบขวา ดาวเด่นตอนนี้ประคองอย่างเดียวครับจังหวะคืนแทบจะหาไม่เจอ
มาเลยครับท่านผู้ชมครับเวลาไม่ถึง1นาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีสถานการณ์ปาฏิหาริย์หรือเปล่าทุบอีกแล้วครับ โอ้นวดอย่างไรเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังไม่มีอาการครับทางด้านใจชาย
ก่อนเน้นมาทุกลูกครับดาวเด่นเรียกว่าต่อยเก่งมาทั้งไหล่ครับแต่เอาไม่อยู่ครับใจชายเดินขวาอีกที ดาวเด่นพยายามเปลี่ยนกายครับซ้ายทีขวาที ใจชายจี้เข้ามาครับล็อกในเอาไว้ได้เข้าซ้ายเข้ามา นะครับ ก็ยังวงในนี่ยังไว้ใจได้ครับใจชายจับเมื่อไหร่ตีเมื่อนั้นแหละครับ
เอาละครับ ไล่เข้ามาโดนรวบเอวครับทางด้านใจชาย
นะครับวงในนี่ทำท่าจะกินรวบครับทางด้านใจชายไม่แบ่งให้ตีเลยครับ ดาวเด่นก็ใช้ความพริ้วครับแต่แม่บอกว่าหนีใจชายนี่มาดื้อเหลือเกินครับ จับในอีกครั้งใจชายกรรมการแยกออกมาครับ
เอาละครับปลายยกเลยครับใจชายเดินต่อครับ ถีบด้วยขวา และครบเรียบร้อยครับโอ้ได้แผลแตกด้วยครับท่านผู้ชมครับสำหรับทางด้านดาวเด่นครับ เปลือกตาขวาแตกครับครบ3ยกกันไปเลยครับ ในคู่รองของรายการครับพิกัด 53.5 กิโลกรัม ทางด้านใจชายครับโอ้ต้องชื่นชมวันนี้ก็เดินบุกป่าฝ่าดงครับ ทางด้านดาวเด่นก็พยายามจะใช้หมัดดักแต่ว่าต้องบอกว่าเหมือนจะไม่มีปาฏิหาริย์ครับ มันไม่แม่นพอครับวันนี้แล้วก็ไม่แรงพอที่จะส่งร่างทางด้านใจชายให้ล่วงลงไปได้ กับกันครับทางด้านใจชายใช้วงในครับเล่นงานทางด้านดาวเด่นตีไปตีมาแผ่วเลยครับ ไปฟังคำตัดสินบนเวทีก่อนครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, for the winner, Blue Corner, Jai Chai from Myanmar.